ซื้อไว้3 วันปืนหมด
นี่ฮะ มั่นใจเปล่า ขอท่ามั่นใจหน่อยดิ ท่าไม่น่ามั่นใจเลย มีความมั่นใจแค่ไหนครับ sergi
วางบอมไม่สู้ฮะ deathmatch สู้ตายครับ วางบอมระเบิดอยู่ไหนครับ
ขอท่ามั่นใจหน่อยขอท่ามั่นใจหน่อย
มั่นใจครับ มั่นใจมาก
โอเคฮะถึงพี่หมึกพี่ชายฮะ
เห็นลีลาเมื่อกี้แล้วเหรอ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
sergi วันนี้หล่ออะ ทรงผมโคตรเท่เลยทำที่ไหนเหรอ
หล่อทุกวันหล่อทุกวัน
เหรอ
หล่อทุกวันนะ
เฮ้ยหน้าใสมากใช้ครีมอะไรอ่ะ
หน้าใสมากใช้ครีมอะไร
เดี๋ยวแหม นี่เป็นไงครับ
โอ้โห sergi ฆ่าผมพอดีเลยไม่ถูกต้องนะเนี่ย ไปคนแรกรัวๆเลยไปใจเย็นหน่อย อุปกรณ์ต้องครบดูอุปกรณ์ครับพี่
โอ้นี่ฮะคีย์บอร์ดนี่รุ่นอะไรครับ sergi
Black Widow Ultimate ครับ
Black Widow Ultimate หูฟัง
หูฟัง Kraken 7.1ครับ
เมาส์
เมาส์เดเดอร์ครับแต่หูฟังตอนนี้ไม่ต้องฟังนะฮะ
ครับ
พี่ชัยกา
เฮ้ย โอ้โห พี่ชัยกากรัวๆเลยว่ะคำก็กากสองคำก็ไก่ เป็นไงครับ 50 50 ครับ
5 05 คิว0ตาย5เจียมพี่ชัย
50ครับขอบอก
เจียมพี่ชัยคิว0ตาย5 sergi คิว10ตาย2
เฮ้ยแอบดู
อันดับหนึ่งของทีมอันดับเว้ยของทีมอะพี่
แอบดู
มันต้องพูดไงฮะ
มันช่างแตกต่าง
มันก็ได้ตายคนแรกประมาณ
ไม่มีตาหนึ่งเฮ้ย ระเบิดที่ผมคราวนี้ผม save ชีวิตหน่อย เดินไป19
อย่าพูดเลยคือนี่
ชื่อรัฐครับเมื่อกี้เล่นตัวโดพานินครับผม
ครับรู้สึกยังไงครับจบไป3เกมแล้วเกมนี้มีความแตกต่างหรือมีความพิเศษอะไรยังไงหลังจากที่ได้สัมผัส
ก็รู้สึกว่ายิงตายค่อนข้างง่ายถ้ายิงโดนนะ
ถ้ายิงโดน
ถ้ายิงโดนจะตายง่ายมากแต่ถ้ายิงไม่โดนก็จะเหมือนรู้สึกมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาอึดกว่านั่นคือคุณยิงไม่โดน
อ๋อก็คือเกมนี้กระสุนมันสะบัดเยอะ
ใช่ครับคือมั่วไม่ได้มั่วไม่ได้ต้อง skill มี skill ในการยิงของเรา
แล้ว
ต้องฝึกซ้อมยิงบ่อยๆ
ปะทะกับทีมงาน GM พี่หมึกไปนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
เอาจริงครับอ่อนประสบการณ์นะ
โอ้โหอ่อนประสบการณ์ผม 2-1 อ่ะไอเกมหนึ่งนั้นเจอไก่จิกเหรอ ไก่จิกเหรอ
ไก่มาเยอะมากยิงไม่ทัน
แล้วมันยังไงแล้วทำไมถึงแพ้100ตัวเลยนะ
100ตัวอะไร
100ตัวไงมันแข่งกัน100
แข่ง100แต่แพ้แค่10
อ๋อแพ้แค่10
แพ้แค่10
เกิดอะไรขึ้นเกมที่2ไม่รู้กูถาม
คือนี่ไงแมปอาร์เซนอลใช่ไหม มันมี